พ่อผู้สูงอายุนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเฮ้าคุณป้าคุณลุง น้องนุ่งลูกหลานเหลนหล่อนนะครับ ทุกท่าน ครับเมื่อนี้ก็ เป็นมือมือดีนะครับมือขึ้นปีใหม่ นะครับ ในส่วนของ ทางผู้นำทางด้านปกครอง โดยมีท่านผู้อำนวยการอุดมพืชศรีเป็นที่ปรึกษา บ่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางวัดบ้านปอคณะกรรมการบริหารวัดก็ดี นะครับ หรือที่ปรึกษาทางสถานศึกษาคือโรงเรียนวัดบ้านปอก็ดี นะครับแล้วก็เราก็เป็นครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนผมมานะครับ ครับ สิ่งใดที่มันได้ล่วงได้เกิน พี่น้องไป นะครับ บางที่กับกิริยามารยาทมั่ง บางครั้งบางคณะก็ที่เป็นออกไปทาง วาจาทางคำบอกนะครับทางผู้นำทางด้านของหมู่เนี่ย บางที่มันก็หลุดไปทางหอกระจายข่าวมั่ง นะครับก็ขอให้พี่น้อง ให้เลิกแล้วต่อกันให้มันผ่านไปครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อคืนนี่ตอนเที่ยงคืนนี่มันไป ให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามา พี่น้อง ที่มีอคติหรือว่าเครียดผมเรื่องบ่พอใจซึ่งกันและกันก็ให้มันเลิกมันแล้วให้มันลืมให้พี่น้องมีความสมัครสมานสามัคคี เพราะว่าบ้านเฮาบ้านปอหมู่หกหมู่เก้านี่มัน มันไปไกลแล้วนะครับเป็นหมู่บ้านพัฒนาเป็นหมู่บ้านต้นแบบได้หลายเรื่อง นะครับเป็นตัวแทนของจังหวัดประกวดจังหวัดสะอาด ได้แชมป์ระดับท่อง ระดับประเทศกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ได้มาแล้ว กองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบชนะเลิศระดับจังหวัดปีนี้ก็ได้มาแล้วแล้วก็ไล่บุคคลอีกฉะนั้น ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับในเรื่องความสมัครสมานสามัคคี นะครับถือว่าเป็นเป็นบ้านระดับต้นแบบแล้วนะครับมีบ้านอื่นเข้ามาศึกษาดูงาน นะครับ ก็ ให้พี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระบรมโพธิสมภารทุกพระองค์บุญญาบารมีของหลวงปู่วังก็ดีหลวงปู่ศรี หลวงปู่พระมหาแปลงบุคโนผู้บ้านผู้เมืองผู้วัดว่าอารามเทวดาฟ้าดินเจ้าพระแม่ธรณีนะครับเจ้าแม่คงคาจงคอยบันดาลคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งของผม และทางผู้ใหญ่พรทิพย์คณะฝ่ายปกครองนะครับให้พี่น้องเดินทางไกลทางไกลก็ดีนะครับมีแต่ความปลอดภัยประกอบธุรกิจส่วนโตก็ให้ทำมาค้าขึ้นนะครับผู้รับราชการก็ให้เลื่อนกัน เงินเดือนปีละสองขันสองขันให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผู้ลูกผู้หลานก็ให้เรียนจบ ไปสอบเอามหาวิทยาลัยไปสอบสอบเอาสถานศึกษาก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเรียนจบมาแล้วให้มีการมีงานเรียนผู้อยากเป็น ครูก็ให้ได้เป็นอยากเป็นตำรวจได้เป็นอยากเป็นทหารก็ให้ได้เป็นอยากเป็นพยาบาลก็ให้ได้เป็นให้ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสมความมุ่งมั่นปรารถนาเราก็ให้อยู่ดีมีแห้ง อ่าให้ได้มาฉลองหอระฆังน้ำกันนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขวิทย์หนี้วิทย์สินมืออื่นมือเฮือไปนี่ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับผม
โอ้ย ละปีเอ๋ยปีเก้าถอยลอยเคลื่อนเข้ามาเยือนคือปีใหม่นอละนาย เมื่อบัดนี้สอขอสอจากใจ ขออวยพรนอส่งท้าย แฟนแฟนให้ แม่นอยู่เย็นเด้อแม่เด้อ โอ้ยนอนโอ้ยลันนาม เมื่อบัดนี้ในวาระดีทีปีใหม่มาหอดนี้สิขอก้าวปิ่นคำก่อน ขออวยพรเป็นแรงใจฝากส่งไปถึงทาน อธิษฐานด้วยจิตมันปณิธานที่สูงส่งใจประสงค์ต่อตั้งหวังให้ได้ซอยสูง ละว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ โอ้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  โอ้ เมื่อบัดนี้ผู้มีฤทธิ์เดชกาอยู่ในโลกถึงสวรรค์ รวมบาดาลนาคาผู้ข้าขอให้มาคุม ให้มาคุมความไว้แนวบอดีอย่ามีปองเด้อแม่เด้อมีเงินหนาค่าของหมุนได้ดอกดังวัง ทางกายาก็ให้ตั้งแข็งแกร่งมีแห่งดัน ทางสีสันวรรณะพองพันคือจันจา ทางโลคาอย่ามาแผ่วมาพานให้มองมนมีปัญหาใกล้ลุดลอดพ้นไปได้แม่นสู่งาน เป็นพ่อเฮือนแม่บ้านลูกหลานแกนบ่นี้ป่าความกตัญญูตาแลนมาดอกลุ่มล้อมให้พากันมาต้อมมาดูแลเอาใจใส่ความเจ็บเอ้ยนั้นอย่าได้ความไข้นั้นอย่ามี ให้ยืนเที่ยงที่ลีอย่างงอมทั้งเอวขาพุ่นแล้ว เป็นคุณยายคุณตาเป็นห่มโพให้หลานไว้เอ็มอายุยืนยาวได้หลายปีเอ้ยอย่ามีป่วยขันเป็นสาวก็ให้สวยญาติย่อยป่านนางฝ่าอยู่สวรรค์ ทางพ่อไม้แม่ห่างนั้นที่แฟนเก่าเขานี้หาย ให้มีคนมาสนใจได้อุ่นกายจะได้แรงอย่าให้มันเหือยแห้งให้มีแห้งดอกคือหมูผู้เลี้ยงหมูก็ให้ได้กำไรล้นบัดปล่อยขาย คิดแนวใดก็ให้ได้คือดังที่ใจหวังพี่แล้ว มีเงินถุงเงินถังได้ดังกินนอนใส่ ไปทางใดมีคน ล้อมมาโอ้ย โอ้ ยโอ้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  โอ้ย โอ้ย มาบัดนี้ไปทางใดมีคนล้อมมีคนห่อไม่ใจซื่นผู้ทำงานราชการให้เงินเดือนเลื่อนสั้นสองคันแทบทุกปี ให้ถึกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่คือใจฝันเด้อแม่เด้อ ลงทุนไปบ่พอพันได้รับคืนน้อเป็นล้านบ่มีผู้ภัยต้านอุปสรรคสำคัญการงานนั้นให้ไหลลวงให้มีดวงแลนส่วนเทินขึ้นสู่สุวรรณ ขันนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อแม่เด้อ ขันนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบดมือไปให้ได้แก้วมณีโสด ขันแม่นเจ้าปากโพดให้มีผู้กรุณา บ่มีคนถือสาให้อภัยในความเมา ผู้ทำนาให้มันเข้าเต็มสางจนข้างเอ็นเป็นอาเซียลอยล้านแต่เมียนั้นเจ้าอย่าป่าเด้อพ่อเด้อเอ้ย ละเนืองในวาระดีทีขึ้น ปีใหม่ ขอพรชัย บันดาลให้ดังปรารถนา คิดสิ่งใดให้ได้ชมสมอุรา ให้ดำรงชีวาสถาน พร ละฝากบทก่อนนอตอนท้ายอวยพรใส่ให้น้องพี่ ละให้สุขี ละให้สุขีกันทั่วหน้า ในปีนี้ แม่นสุคน เด้อแม่เด้อเด้อยายเด้อ โอ้ยนอน อ้าย ลันนา